รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนตามกระแสอาหารสุขภาพนะคะซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมกันทั่วโลกเลยทีเดียวไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเพราะว่าตอนนี้คนรู้สึกว่าแหมเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเขาบอกแล้วทำงานหาเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ยนะคะถ้าไม่ดูแลตัวเองตอนอายุมากเจ็บไข้ได้ป่วยมีเงิน ก็ซื้อชีวิตซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพตั้งแต่สุขภาพตัวเองยังพอใช้ได้ดีอยู่นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่า Tonic เป็นร้านอาหารเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ชั้นล่างของบ้านพร้อมพงษ์คอนโดมิเนียมในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะร้านนี้ก็ขายอาหารสุขภาพคนต่างประเทศคนทำงานแถวนี้เดินทางกันมาทานกันเป็นประจำคึกคักทีเดียวนะคะเลยต้องแอบเข้ามาดูเอ๊ะร้านเขาขายอะไรทำไมคนกันมาอุดหนุนกันมากมายเอ่อเจ้าของร้านสามสาวสวยของเรานะคะแต่ว่าวันนี้นั่งคุยกับน้องฟ้าหนึ่งในสามเจ้าของร้านค่ะคุณพักควิมลคุณคงคาพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูสิคะก็ทานอาหารสุขภาพเพราะหน้าใสหน้าใสกันทุกคนเลยเนี่ยคนข้างหลังนี้เจ้าเจ้าของอีกคนนึงเขาก็สวยอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะก็อยากมีหน้าตาน่ารักผิวพรรณผ่องใสก็ต้องทานอาหารสุขภาพแบบน้องฟ้าใช่ไหม เอามาเมนูของเราดีกว่าทานเมนูกันไปหลายวันแล้วนะคะน้องฟ้าก็บอกว่านอกเหนือจากสลัดแล้วจริงๆแล้วมีเมนูที่
ค่ะ
เป็นเรื่องของแกงด้วยเหรอคะ
ค่ะจานนี้เป็นเอ่อ sweet potato lentil curry ซึ่งเป็นมันเทศเป็นแกงกะหรี่มันเทศค่ะแต่ว่าเป็นใช้เอ่อถั่ว
ค่ะ
lentil สีแดงมาทำค่ะ
อ่าถั่วเลนทิลค่ะแต่ก็ดูหน้าตาไม่เหมือนแกงเนาะน้องฟ้าแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นพวกซุปข้นๆน่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่ในนี้นะคะก็จะเป็น ประกอบไปด้วยแครอทใช่ไหม
ค่ะแครอทมี
มีแครอทมีมัน
มันเทศสีส้มค่ะแล้วก็เป็นถั่ว lentil แล้วก็
อ่า
มีมะเขือเทศด้วยค่ะ
มะเขือเทศแล้วก็มีเครื่องแกง
ค่ะ ค่ะเป็น ผงแกงกะหรี่
ก็อร่อยดีนะคะ แล้ว top ข้างบนคืออะไรคะ
แล้วก็ ข้างบนเป็นเต้าหู้ค่ะเราเอามาค่ะเราเอามาชุบชุบแป้งชุบเอ่อเกล็ดขนมปังแล้วก็มามาจี่ไฟค่ะก็คือจะไม่ได้เอาไปทอดคือจะ
อ๋อเป็นเต้าหู้ อ๋อ ไม่ค่อยเน้นใช้น้ำมันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เหมือนโดน ค่ะใช่ค่ะจะพยายามใช้น้ำมันน้อย แต่เราหมักค่ะใช่จะเปรี้ยวๆตัวนี้จะเปรี้ยวๆเพราะว่าเราเราจะหมักเอ่อน้ำส้มสายชูไว้อะค่ะ
ก็อร่อยดีนะคะ อืมพี่กำลังจะบอกว่าเปรี้ยวๆอืม หอมขนมปังด้วยนะคะ
ค่ะ
หอมดีค่ะเต้าหู้ทานคู่กันกับแกงกะหรี่ แกงก็จะหวานๆหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เปรี้ยวๆก็เข้ากันได้ดีเนาะ
<chuckles>
อืม อร่อย รับรองความอร่อยเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเอง ใครบอกว่าอยากไปดีทงดีท็อกเสียตรงเสียตังค์แพงนี่แหละยังไงก็ต้องซื้อของทานอยู่แล้วเนาะ ก็ทานของมีคุณภาพ
ค่ะ
ของสุขภาพไปเลยดีกว่าทีเดียวอยากให้ลองอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปอยู่เสมอว่า อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งลองหันมาทานอาหารสุขภาพดู ว่างเว้นจากการย่อยสลายเนื้อสัตว์ยากๆกันบ้างเนาะจะได้ให้ร่างกายพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารที่มันมีกากใยมีวิตามินสูงๆนะคะจะได้ดูแลให้ร่างกายของเราเนี่ยคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวดูหน้าใสทุกคนเลยเจ้าของร้านเนี่ยเพราะเราทานที่ร้าน
<chuckles>
Tonic เนี่ยแหละวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะน้องฟ้าภัควิมลคุณคงคาพันธ์เจ้าของร้าน Tonic ค่ะขอบคุณค่ะใครอยากมาอุดหนุนน้องฟ้ามาที่
ขอบคุณ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
บ้านพร้อมพงษ์คอนโดมิเนียมชั้นล่างอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
เทศกาล ซี พี หมูดำคุโรบุตะเริ่มแล้ว กับเมนูพิเศษราคาพิเศษ กว่า แปดร้อย สาขา อร่อย
นุ่ม
พลาดไม่ได้ก่อน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ยาย่าเป็นสมาชิก Flyer Bonus เราได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเหรอคะ ได้สะสมคะแนนแลกตั๋วเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินพันธมิตร ได้แลกที่พักโรงแรมชั้นนำ ได้แลกรถเช่า ได้ส่วนลด duty free โอ๊ย พูดไม่หมด ดูรายละเอียดที่เว็บไซต์นะคะ สมัครเลยค่ะ
การทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งเนี่ยจะต้องเนื้อแน่น แล้วน้ำซุปจะต้องหวาน หอมกูทำกินเองประจำอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งจากซีพี